สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสมาเนียนะคะ ค่ะวันนี้พิมจะพามาเที่ยวที่ซาลามังกานะคะ ตัวเมืองของโฮบาร์ตเกาะแทสมาเนียนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าเส้นทางที่จะไปตลาดนัดวันนี้มีคนมากน้อยขนาดไหนนะคะ ตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะวันนี้นะคะพิมพ์ก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดซาลาเมงกานะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะแทสมาเนียเลยนะคะ ทุกคนมาต้องมาให้ได้นะคะเนี่ยค่ะพิมพ์ก็เดินทางจากเมืองที่พิมพ์อยู่คือลองซิตันนะคะ มาโฮบาร์ตก็ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมงครึ่งเกือบสามชั่วโมงนะคะ แวะไปทั่วค่ะพิมพ์นะคะ แวะค่ะนะคะ ด้านหน้าที่เห็นนี่นะคะ ก็จะเป็นทางเข้าเมืองนะคะ ก็จะเป็นท่าน้ำที่จอดเรือนะคะ ที่ขึ้นชื่อของโฮบาร์ตนะคะ ก็มีโรงแรมต่างๆนะคะ แล้วที่ตลาดนัดเนี่ยนะคะ ก็อยู่ตรงด้านซ้ายมือของพิมพ์ที่เห็นนี้นะคะกำลังจะเดินทางขับรถเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ในตลาดที่เราจะไปดูเนี่ย มีอะไรขายกันบ้างนะจ๊ะ ตามไปเลยจ้า
ตามมาดูกันเลยจ้าเดี๋ยวนะคะ พิมพ์กำลังจะเดินไปตลาดนัดนะคะ เพิ่งจอดรถหาที่จอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่าคนจะเยอะขายของขนาดไหนกันนะคะ เนี่ยค่ะ คนก็จะมากันเยอะมากนะคะ
ค่ะด้านหน้านะคะ ตรงนี้ธรรมดาจะเป็นที่จอดเรือสำหรับพานักท่องเที่ยวเที่ยวนะคะ วันนี้ไม่มีนะคะ แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นที่จอดซื้อตั๋วต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นตึกอาคารรัฐสภาของตัวเมืองโฮบาร์ตนะคะ เกาะแทสมาเนียนะคะ ค่ะ แล้วตรงด้านหน้านี้นะคะ เราสามารถใช้บริการนั่งรถเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จัดงานเพื่อที่มีงานต่างๆในโฮบาร์ตนะคะ ตรงซ้ายมือที่เห็นนี้นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ทุกครั้งที่มีงานในโฮบาร์ตนะคะ จะมีตรงตรงจุดนี้จะเป็นที่จัดงานต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนเพื่อจะไปเดินตลาดนัดกันต่อนะคะ ตามไปเลยนะจ๊ะ ตลาดนัดซาลาเมกาเนี่ยนะคะ เปิดทุกวันเสาร์นะคะ ของทุกปีทั้งปีเลยนะคะ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นนะคะ ที่นี่นะคะจะมีผลไม้ต่างๆของชาวสวนนะคะ ที่มาขายนะคะ แล้วก็จะมีอาหารต่างๆนะคะ ของหลายเชื้อชาตินะคะ ตรงนี้มีอาหารขายของคนไทยด้วยนะคะ วันนี้ที่พิมพ์ไปเนี่ยน้องเขาไม่ได้มาขายนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อผ้านะคะ แล้วก็สินค้าหัตถกรรมต่างๆ งานมือต่างๆนะคะ ที่มีขายของฝากของที่ระลึกต่างๆนะคะ เสื้อผ้าไหมพรมขนแกะนะคะ แล้วก็มีลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้พิมพ์หิวแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอตามไปดูนะคะ คงต้องยืนรอสั่งนะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะ ว่าอร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าอร่อยไหมคะ
Take photo. What you order? Pork belly. Oh, yummy. Oh, not not yet. <laughs> Just try.
คุณสามีก็สั่งหมูมานะคะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะ หิวค่ะหิว คนเยอะนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะเนี่ยนะคะเนี่ย ก็จะมีที่นั่งให้ทานหลาย ๆ ที่เลยนะคะ นี่พิมพ์อยู่ด้านหลังเลยนะคะ
ที่พิมพ์นั่งอยู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นด้านหลังสุดของตลาดซาลามังกานะคะ ก็จะมีที่นั่งให้ทานอาหารเป็นบางส่วนที่เขาจัดให้นะคะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะจะเป็นอาอาคารหินทรายหรืออาคารจอร์เจียนะคะ ที่ได้รับการบูรณะปรับปรุงมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นศิลปะจอร์เจียนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นศูนย์กลางของเมืองโฮบาร์ตเลยนะคะ ที่ทุกคนต้องมาเที่ยวกันนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในเกาะทัสมาเนียนะคะ มีทุกวันเสาร์ค่ะ มีของขายหลายอย่างนะคะ มาจับจองซื้อขายกันได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะ ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นภูเขาเมาท์วินสตันนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ที่พิมพ์เคยพาไปเที่ยวแล้วนะคะเนี่ยนะคะและอาคารต่างๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ตามไปดูกันนะคะ ว่าเราไปต่อกันตรงไหนนะคะ คุณสามีนะคะ อยากได้ซื้อหมวกนะคะ ก็เลยซื้อหมวกนะคะ ลองค่ะ ชอบสีแดงนะคะหล่อไหมคะหล่อค่ะหล่อค่ะ ของคุณสามีได้ไปแล้วนะคะ หมวกหนึ่งใบ พิมพ์ก็เดินตามขาของพิมพ์มั่งนะคะ ว่าพิมพ์อ่ะอยากได้อะไรมั่งนะคะ พิมพ์ก็เลยเดินเดินเดินไปนะคะ ตอนนี้นะคะของขายเยอะนะคะ หลายอย่างแต่คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะเป็นฤดูหนาวของเกาะทัสมาเนียค่ะ เราไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำต้องถามนะคะ ว่าสุขาอยู่หนใดนะคะ ทางเข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยเห็นนะคะ ตรงทางเข้านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะคะกับตากล้องนางแบบสวยๆนะคะ
ฮะ
They're all around here, so you can have a look at all of these ones. Is that what you were after?
Yeah, yeah. And
You've got the mustard, you can wear any of the crops in this one.
หลังจากที่พิมพ์ได้ซื้อเสื้อผ้าเรียบร้อยนะคะ พิมพ์ก็พาเดินขึ้นข้างบนสุดถนนนะคะ เนี่ยค่ะของขายหลายอย่างเลยนะคะ มีให้เลือกเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ มีให้เลือกเลยนะคะ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ที่อยู่ด้านบนสุดของสุดถนนของตลาดนัดซาลาเมกาเลยนะคะ สวยไหมคะ วิวสวยเนอะคะพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วพิมพ์จะเดินเดินทางเดินกลับกันแล้วนะคะ เอ่อเดินกลับไปข้างล่างแล้วนะคะ นี่อยู่ข้างบนสุดซอยที่พิมพ์พามานะคะ พิมพ์จะเดินทางกลับกันแล้วค่ะที่จะอ่าไปด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อจะไปซื้อของนะคะ แล้วจะหาทางเข้าห้องน้ำอีกด้านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเดี๋ยวพิมพ์จะพาไปทางเข้าห้องน้ำอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้แถวตลาดนัดซาลาเมกานะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านล่างสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นทางห้องน้ำเห็นไหมคะป้ายนะคะ บอกนะคะ แล้วพิมพ์มานะคะ ไม่เคยเข้าเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำตรงนี้พิมพ์ไม่เคยมานะคะ เนี่ยค่ะ อาคารหินทรายนะคะ อ่าที่เขาปรับปรุงมาเป็นตอนนี้ปัจจุบันก็จะเป็นร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็ขายของที่ระลึกต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่าห้องน้ำตรงนี้เป็นแบบไหนพิมพ์ว่าสะอาดมากนะคะ เนี่ยค่ะทางเข้าก็จะมีขายของต่างๆ
Smiling.
It's better with our glasses on. Much better.
Put card on there.
No.
Okay, well,
Yeah, go walk a lot.
so you didn't know these ones were here?
No.
I always come to this one.
Yeah?
Yeah, because it's always cleaner. Not many people use it.
Oh, yeah.
They don't know they're here. You know what I mean?
หลังจากที่พิมพ์เดินออกจากห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะของตลาดนัดซาลาเมงกานะคะ จะเป็นโรงแรมที่พักต่างๆนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารบริการต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำพุนะคะ ให้เด็กๆ แล้วก็เป็นจุดนัดพบนะคะ ตรงนี้นะคะสองฝั่งสองข้างนี้นะคะ จะมีห้องน้ำซ้ายขวาเลยนะคะ เราสามารถเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้พิมพ์ก็จะถ่ายรูปเป็นนางแบบตากล้องนะคะ เราก็เดินทางออกจากตลาดนัดกันแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเดินออกแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะทางเข้าทางออกตรงนี้ติดสวนสาธารณะนี่นะคะ ก็จะมีการขายอของมือสอง แล้วก็จะมีขายผักผลไม้ต่างๆนะคะ ชาวม้งนะคะมาขายนะคะ เราเดินทางออกจาก ตลาดนัดซาลาเมงกากันแล้วนะคะ ด้านหน้าที่ทางเข้าทางออกนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาเที่ยวด้วยกันในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะแทสมาเนียนะคะ วันนี้พิมพ์ก็พามาเที่ยวตลาดซาลามังกานะคะ ด้านหลังของพิมพ์นะคะ เนี่ยค่ะได้ของมาด้วยค่ะ ได้ทั้งของกินของใช้นะคะ มันมีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่อยากให้มาเที่ยวกันเขาเปิดทุกวันเสาร์เลยนะคะ ถ้าเกิดมาได้มานะคะ ที่เกาะแทสมาเนียนะคะ ที่นี่จะมีงาน handmade ซะส่วนมากนะคะ ของที่ในเกาะแทสมาเนียนะคะ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวตามต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกนะคะ